สวัสดีครับผมมาพบกับอึ่งฮะในรายการรถแซ่บเว่อร์ by BTS ครับผมคนหนึ่งไลค์คนหนึ่งแชร์ครับในกับทีมงานแล้วก็ให้กับ Breyton Sure ด้วยครับวันนี้พี่อึ่งเอารถ เอส ยู วี นะฮะมาให้ดูกันบ้างถ้าเป็นค่ายอื่นนะฮะผมบอกคำเดียวว่าราคานี้ไม่มีแน่นอนแต่นี่มันเป็นค่ายแบรนด์รองนะฮะก็คือเป็นค่ายของ NISSAN วันนี้เอา NISSAN X-Trail ครับเครื่อง สองจุดศูนย์ นะฮะเป็นตัวขับสี่นะฮะเป็นน้ำมันล้วนนะฮะไม่ใช่ตัวไฮบริดรถคศปีผลิตครับปี สองพันสิบสี่จุดสองพันสิบห้า ราคาครับตอนนี้รถจากหน้าป้ายไปเลยครับ สองหมื่น บาทครับผมรถสภาพสวยจัดหัวน็อตไม่แกะไม่ถอดเลยภายในสภาพสวยเลยบุ๊กคู่มือกุญแจสำรองนี่ครบเลยราคาหน้าป้ายผมเปิดอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เอาคำนวณดูแล้วกันครับลดไป สองหมื่น บาทครับผมเหลือเท่าไหร่รับประกันหลังการขายครับซ่อมศูนย์ NISSAN นะฮะทั่วประเทศไทยเลยสองปีหรือว่า สองหมื่น กิโลครับผมนะจากบริษัทฟริกแมนครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูความงาม แล้วก็ภายในกับผมครับเอาละครับตอนนี้ผมเข้ามานั่งอยู่ด้านในนะครับผมตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยเป็นตัวขับสี่นะฮะถ้าเป็นค่ายอื่นนะผมพูดคำนี้เลยว่าถ้าเป็นรถ เอส ยู วี เอ้าจะผมยกตัวอย่างถ้าเป็นแบบ Honda นะ ซี อาร์ วี นะราคานี้ไม่มีแน่นอนคุณต้องคุยราคาหกสิบกว่า หกแสน กว่าแน่นอนครับราคานะต้องคุยกันที่ หกแสน กว่าแน่นอนแต่วันนี้นะฮะราคานะฮะหน้าป้ายผมนะตั้งไว้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ลดไปเลยครับ สองหมื่น บาท นะลดไปเลย สองหมื่น บาทเหลืออยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ตัวนี้กิโลไมล์วิ่งมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบแปด กิโลผมรับประกันไมล์แท้ให้นะครับนะผมรับประกันไมล์แท้ถ้าหลายๆคนบอก มันแท้ป่ะโอ้โหถ้าผมจะเขี่ยไมล์หรือว่าผมจะทำเกี่ยวอะไรกับไมล์นะผมทำเหลืออยู่ เก้าหมื่น ไม่ดีกว่าสภาพรถเนี่ยอย่างรถวิ่ง เก้าหมื่น โลเลยแต่นี่ผมถือว่าผมรับประกันไมล์ไง ผมขายตามไมล์เลยแล้วก็ขายราคาแบบนี้เลยนะฮะแต่ตัวนี้ไม่ต้องกังวลเพราะว่าผมมีรับประกันนะซ่อมศูนย์นะ NISSAN นะยาวนานถึงสองปีหรือว่า สองหมื่น กิโลนะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบ รายการเอามาดูออปชั่นคร่าวๆกันเลยเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับปลายกระจกนะฮะจะมีนะฮะจะมีตัวเชนเลนอยู่นะฮะนะฮะเวลารถวิ่งขึ้นมาตรงปลายกระจกนะฮะมันจะมีนะฮะไฟสีส้มนะฮะคอยเตือนนะฮะปิ๊บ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 ไปอยู่นะฮะตัวนี้นะครับผมนี่เวลาเราจะเลี้ยวกระทันหันหรือนะครับเรามองกระจกมองข้างเนี่ยมองไม่เห็นนะครับอย่างมอเตอร์ไซค์วิ่งมาแบบวึดเดียวเลยอย่างเงี้ยนะครับบางทีเราดูครั้งแรกไม่เห็นพอเราจะหักเลี้ยวปุ๊บมอเตอร์ไซค์วิ่งสวนมาปุ๊บเนี่ยตัวนี้นะครับตัวเซ็นเซอร์ของมันเนี่ยจะจับไว้ นะฮะตัวนี้ก็โอเคครับระบบแบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยด้านข้างนะฮะก็จะมีตัวระบบกันลื่นตัวสวิตช์เปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมนี่ครับได้หลายระดับนะได้หนึ่งระดับสองระดับเลยนะฮะที่ตั้งไว้ให้นะครับผมนี่นะครับผมมาดูที่พวงมาลัยครับสภาพมันสวยอะพร้อมด้วย multifunction นะฮะตัวล็อก cruise control เลยนะฮะตัวคำสั่งเสียงรับโทรศัพท์แบบไร้สายด้านซ้ายก็จะเป็นแบบพวกเล่นนะฮะกับหน้าจอพวกเพิ่มเสียงเบาเสียงเปลี่ยนคลื่น เอฟ เอ็ม เปลี่ยนหน้าจอนะฮะเป็นประมาณนี้นะครับผมคอนโซลสภาพงามเลยนะคันนี้ก็ตัวปุ่ม push start กุญแจก็จะเป็นแบบกุญแจแบบ keyless นะครับผมนี่นะครับตรงข้างประตูนะสามารถใช้มือนะฮะประทับนะฮะเปิดล็อกนะฮะได้นะฮะก็เรียกกุญแจ keyless นะครับผมนี่หน้าจอก็ประมาณเจ็ดนิ้วรองรับก็จะมีกล้องถอยหลังแล้วก็กล้องสามร้อยหกสิบองศานั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเมนูภาษาไทยตัวนี้ก็สามารถเชื่อมนะฮะบลูทูธนะครับผมนะเข้ากับเครื่องเล่นได้เลยตัวนี้ก็ยังรองรับนะพวกแผ่น ซี ดี ดี วี ดี ได้อยู่ระบบแอร์ก็จะเป็นอุณหภูมิแยกซ้ายและขวาแรงลมใช้ด้วยกันเกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์ออโต้นะฮะสามารถเล่นแบบ Tiptronic ได้ที่วางแก้วนะฮะตัวนี้นะฮะมันจะมีความเย็นมันก็จะมีสวิตช์นะฮะเปิดปิดอยู่นี่นะฮะนี่แต่ที่ผมบอกครับตัวนี้นะฮะเป็นตัว สี่คูณสี่ นะฮะก็จะมีสวิตช์นะฮะเข้าตัว โฟร์ wheel นะฮะตัวไหนที่เราอยากจะใช้ตัวขับเคลื่อนสองล้อนะฮะเราก็ปรับโหมดมาที่ สอง ดับเบิลยู ดี นะถ้าเราอยากจะใช้นะฮะแบบนะฮะ ขับเคลื่อนแบบสี่ล้อนะฮะตัวนี้เราก็มีสวิตช์นะฮะหรือว่าปุ่มโหมดหมุนมานะฮะแบบออโต้ขับแบบสี่ล้อนี่ครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะใครมองหา X-Trail นะคันนี้ไม่ผิดหวังแล้วที่สำคัญนะได้รถสวยมากนะคันนี้ราคาแบบนี้โอ้โหได้ตัวท็อปด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูนะด้านท้ายกับหัวน็อตดีกว่าไปเอาละครับตอนนี้ผมมาอยู่ด้านท้ายของ NISSAN X-Trail ครับไฟท้ายสภาพดีด้านท้ายครับไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะสภาพดีเลยแล้วครับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายครับฝาท้ายตัวนี้ก็แบบออโต้ไฟฟ้านะเปิดจากรีโมทได้นะฮะเปิดจากตัวกุญแจได้เปิดจากด้านในได้แล้วก็เปิดจากด้านท้ายนี่ได้เลยโอ้โหนี่รถสวยมากครับเปิดขึ้นมานี่นะหัวน็อตครับได้เดิมๆพลาสติกไม่กรอบไม่แตกไม่หักนะครับผมด้านในเม็ดอาร์คอยู่ครบหัวน็อตไม่ถอดนะไม่แกะนะครับผมรอยซีลแนวยาเดิมๆครับนี่ด้านท้ายนี่ตัว X-Trail คันนี้นะฮะเป็นตัวสามแถวนะฮะคือคือเบาะนะครับผมนี่ครับตัวนี้นะฮะเบาะนะฮะจะมีเบาะเสริมนะฮะให้นะครับผมตัวนี้เป็นอีกหนึ่งนะฮะช่องทางที่ใครอยากจะได้NISSAN X-Trail ครับคุ้มค่าแน่นอนนะฮะกับรถสามแถวแบบนี้นะฮะมีเบาะเสริมให้พร้อมเลยด้านท้ายสวยครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้าต่อกับผมไป เอาละตอนนี้ผมเปิดฝากระโปรงขึ้นมาครับหัวน็อตนี่โอ้โหนี่ได้เดิมนะจากโรงงานเลยครับเกลียวหัวน็อตหรือว่าเหลี่ยมของตัวน็อตนะครับไม่มีการแกะการถอดหรือว่าล้มนะฮะไม่มีรอยซุ่มสนิมกินนะฮะหัวน็อตแก้มครับไม่มีการแกะการถอดเลยนี่ได้เดิมได้บางจัดคานหน้าเดิมๆฝากระโปรงสติกเกอร์นะฮะอยู่ครบหมดเลยรอยซีลแนวยาครับไม่แซะไม่แกะไม่ถอดไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะไม่กรอบไม่แตกไม่ร้าวสีสันด้านหน้าเต็มครับตัวนี้กล้องนะฮะอยู่ที่ใต้โลโก้ NISSAN นะฮะคันนี้ได้ยางใหม่ด้วยยางปี สองพัน พันยี่สิบเอ็ด เลย โอ้โห รถพร้อมใช้ขนาดนี้ ราคานะฮะราคานะฮะสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับเป็นไง เป็นไงราคานี้ รับประกันไปอีก สอง ปีครับ สองหมื่น กิโลซ่อมศูนย์ NISSAN ด้วย รับประกันชนจมน้ำพลิกคว่ำคนตายรถไม่แท้ให้อีกต่างหาก โอ้โหนี่นะฮะ ผมบอกเลยว่านะถ้าคุณไม่ติดแบรนด์นะฮะ NISSAN นี่ตัวนี้ใช้ได้เลย แล้วที่สำคัญครับ เป็นตัวเบาะสามแถวด้วย ราคาแบบนี้หาจับยากครับนะออกห้างล้านกว่านะรถพวกนี้ออกห้างล้านกว่า ตอนนี้เหลือราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ป่ะ วันนี้อึ่งลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.